สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบุหลันได้มีการโพสต์คลิป และก็ได้โพสต์ข้อความลงในกลุ่ม เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน วี สอง โดยได้โพสต์คลิปที่ว่า
เดี๋ยวถามเบิ้งเพิ่นไปนี่แหละเดี๋ยวจะพาไป เดี๋ยววันนี้ก็จะพาเข้าไปที่โรงเรียนพวกคุณครูแล้วก็ ให้คุณครูแนะนำดูก็บอกอาแหม่มไว้แล้วว่าเออจะพาอาแหม่มก็ถามว่าย้ายมาจริงใช่ไหมจะได้ไปติดต่อคุณครูไว้
อืม
วันถามอยู่จะเพิ่นติดต่ออยู่วันนี้เพิ่นลืมข้าวแล้วจ้ะ
จัก
ย่างเข้าไปโลดมันยังเนาะ
ย่างเข้าไปเลย
เออก็บ่เป็นหยังหรอก
เดี๋ยว เพราะว่าวันนี้ยัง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 ไม่ได้กลับไปที่โรงเรียนเก่าในกกตูมยังไม่ได้กลับไปเพราะว่าเดี๋ยวค่อยกลับไปทีหลังแล้วกัน แล้วก็เอาน้ำมนต์เข้าโรงเรียนนี้ให้ก่อน แล้วเราค่อยกลับไปย้ายอีกทีหนึ่ง
อืม
เรียนไปก่อน
เพราะว่าไปย้าย อืม มันมันยังไม่เปิดเทอมเราจะย้ายครูเขาก็คงจะไม่อยู่ไม่อะไร
ยายน้ำหลังก็ได้ดอก
แล้วก็รอเปิดเทอมค่อยไปย้าย เพราะว่าครั้งก่อนที่ย้ายมาจากกรุงเทพเนี่ยจากแต่ก่อนเรียนอยู่วัดลาดวัดลาดบูรณะ เอ่อ เราก็มาตอนนั้นโอมอยู่ปหนึ่งเทอมปลายปลายเทอมเลยนะโอมย้ายมาย้ายมาจากกรุงเทพนะมาที่กกตูมก็ขอให้คุณครูมันทำปลายทางให้ ย้ายปลายทางให้
เขาเอกสารเขาส่งง่ายส่งแฟกซ์ส่งอะไรก็ง่าย
อืม ไปทางกระทรวงงานก็ตรงนี้ก็น่าจะไม่แตกต่างกัน แห่งที่ท่านสมัยก็หลายปีที่แล้วตะกี้
แม่น
โอมอยู่ปหนึ่งมันมันสิบกว่าปีแล้ว
อืม
ทุกมื้อนี้ให้ไหนท่านสมัยขึ้นนะ
ป้าบุหลันยังได้โพสต์ข้อความด้วยว่า นี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างที่สำแดงตัวตนที่แท้จริงของผัวเมียคู่นี้ได้ดี มักง่าย ไม่มีวิสัยทัศน์ ขายฝัน อยู่ไปวันๆ ไม่มีความเตรียมพร้อม เรื่องเหล่านี้มองได้จากขยะเน่ารอบบ้าน อยู่ตรงไหนรกตรงนั้น กินตรงไหน ถมทิ้งตรงนั้น บ้านไม่มีฝาบ้านมีฝาก็ทำไปเรื่อยๆ และก็รื้อ รื้อแล้วทำ ไม่เคยเขียนผัง ไม่ทำตามแผน อย่างเรื่องเรียนของลูก เป็นเรื่องที่สำคัญ มานั่งแทงเหงือกตามผัว ทำกุลีตั้งนานแล้ว พาลูกหอบมานั่งหดหัว วันๆ เล่นคอมอยู่ในบ้าน ไม่ออกมาดูแสงตะวัน ดันไม่เตรียมติดต่อโรงเรียนไว้ก่อน โรงเรียนในส่วนของธุรการเขาเปิดทำการก่อนเปิดเทอมอยู่แล้ว เพื่อเตรียมการสำหรับการรับสมัครโยกย้าย แถมอยู่ไกลๆ ไม่เคยคิดว่าจะทำเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับลูก อย่างนั่งเพ้อว่าย้ายปลายทางได้ให้ทางโรงเรียนจัดการ เคยไปถามเขาหรือยัง ต้องทำยังไง แล้วยังไงล่ะ ตกลงต้องตาลีตาเหลือ สองผัวเมียขับรถกลับไปโรงเรียนกกตูม เพื่อติดต่อย้ายออกแถมเอกสารไม่ได้เสร็จวันเดียว วันที่สิบเก้าถึงจะได้เสร็จเรียบร้อย เกิดเรื่องเกิดราวใหญ่โต เพราะมีนิสัยแบบนี้ ทั้งผัวทั้งเมียยังไม่เข็ดอีก หัดทำอย่างปากดี เน้นว่าต้องทำให้ถูกต้องเสียบ้าง นิสัยแตนไม่ใช่ดีแต่ปาก ตัวเองห่วยขนาดนี้ จะมีปัญญาไหนไปสอนลูก ให้เป็นพลเมืองดี ชั้นดีของสังคม เด็กอื่นเขานั่งรถรับส่งไปโรงเรียน ประหยัดเงินลดโลกร้อน แต่ลูกเทวดาของจำเลย พ่อขับรถตู้คันละล้านสามล้านสี่ไปรับ ไปส่ง อวดบารมีว่าคานี่ลูกจำเลยคนดัง หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยบอกว่า ไม่ต้องไปหรอกขี้ข้าเยอะ ชี้นิ้วเขาก็ทำให้แล้ว ลูกกุมารทอง ระวังนะ วันไหนพ่อแม่ไม่อยู่ด้วย นอนไม่รู้เวลาตื่น ตื่นขึ้นไม่รู้จักทำอะไร คอยดูเถอะ จะรู้สึก ป้าก็ป้าเถอะ เอาภาระมาให้ จะได้อวดศักดาว่านี่คือลูกคนดัง จำเลยในคดีดัง ระดับประเทศในคดีฆาตกรรมเด็กสามขวบ คนดังแห่งกกอก สันดอนแบบนี้เหรอที่บอกว่า หากใครคนนั้นเลี้ยงลูกไม่ได้ เลี้ยงลูกไม่ได้ ยกให้ก็จะเลี้ยงเอง ลูกแกก็ยังจัดการบริหารไม่เป็น แล้วใครจะเอาอนาคตของลูกของเขา มาฝากที่แก แค่นี้ก็เห็นธาตุแท้ของแกแล้ว นางเป็น เป็นถึง ซี อี โอ แค่จะย้ายโรงเรียนของลูกยังไม่รู้ระเบียบปฏิบัติ บางโรงเรียนต้องย้ายทะเบียนบ้านเป็นปี เพื่อลูกจะได้โควตาการเรียน ลูกต้องวางแผนค่ะ นางแป๋นนี่วันๆมันทำอะไร เห็นไหมก็นั่งจกข้าวเหนียวยัดปาก ก็นั่งทอแหลเฝ้าผัวหมดไปวันๆ ชีวิตที่ไม่เคยเตรียมพร้อม ดีนะ ไม่โทษอีกว่า เพราะเป็นลูกจำเลย เลยย้ายปลายทางไม่ได้ พวยกับแตนติดนิสัยเงินซื้อได้ทุกอย่าง และด้วยความหลงตัว คิดว่าตัวเองดัง ไปไหนทำอะไรกับใคร คนที่นั่นเขาต้องกับการทำให้ แต่นี่คือการย้ายโรงเรียนของลูก มันคืออนาคตการศึกษาของลูก ทำไมแป๋นกับพวยทำเหมือนไม่เคยได้รับการศึกษา ไม่รู้ว่ากฎระเบียบเขาต้องยื่นเอกสารอะไร ทำเรื่องยังไง เตรียมเอกสารอะไรบ้าง มีขั้นตอนใดบ้างล่ะ หรือจริงๆแล้วเป็นเก่งแต่ปาก แต่ที่ปรึกษาช่องอำมหิต สองผัวเมียนั้นไม่แนะนำทำอะไรดีๆ ให้เป็นกับพวยบ้างหรอ รู้ยังโรงเรียนเขาเปิดเทอมแล้วนะ ห่วงใยอนาคตของลูก ให้เหมือนกับห่วงยอดวิวบ้าง ก็คงดีนะเป็น คือนึกจะย้ายก็ย้ายตามใจฉันไปเลย เคยนึกถึงลูกไหมว่า เขาพร้อมไหม เขาอยากไปไหม คือย้ายด้วยเหตุไม่จำเป็นเลย คนที่เขาจำเป็นต้องย้าย เช่น พ่อแม่ต้องไปทำงานที่อื่น อันนี้นางก็มีบ้าน มีที่อยู่ที่ทำงานอยู่แล้ว ยังย้ายไปเล่นๆ ไม่นึกถึงใจลูกเลย ผู้หญิงทุกคนสามารถมีลูกได้ ยกเว้นคนที่มีปัญหาสุขภาพ แต่ไม่ใช่ว่าผู้หญิงทุกคนจะเป็นแม่ที่ดี และเลี้ยงลูกให้เติบโตมามีคุณภาพที่ดีได้ ควรมีลูกเมื่อพร้อม มันคงคิดว่ามันมีเงินจะสั่งครูให้ทำให้ทุกอย่างละมั้ง จะได้อวดคนอื่นว่าตูมีเงิน เวรกรรมของเด็กมันมีพ่อแม่แบบนี้ เมื่อไหร่ที่ไม่มีพวยเต็น เมื่อนั้นล่ะ ชีวิตเด็กสองคนนี้จะเป็นปกติสุขเหมือนเด็กคนอื่น ไม่ใช่ทะเบียนบ้านจะย้ายปลายทางได้ เอกสารการเรียนมีมากกว่าที่คิด ไม่ใช่จะทำตามใจของตัวเองตามชอบได้ ต้องไปลาออกจากโรงเรียนเก่าก่อน ถึงจะเอาเอกสารมาสมัครเข้าโรงเรียนใหม่ได้ มันคิดว่าง่ายเข้าออกเซเว่นมั้ง เจ๊เธอคิดว่ามันง่ายเหมือนตอนมีผัว แค่ไปตบคนเก่า ก็ได้บักพวยมาครองแล้วจ้า บอกลุงเนี่ยครับ ลุงสิไปสมัครเรียนอนุบาล เฮ็ดจังไดเขาสิรับครับ